สวัสดีพี่ลูกคนเรียนทุกคนนะครับ
내 맘대로 살 거야 말리지 마. 난 특별하니까야.
ฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกง ขอแนะนำเพจซื้อและขายรหัสเกม ROV ที่มียอดไลค์เพจมากกว่า 100,000 คน เครดิตดีไม่มีโกง เพจนี้เลยแอดมินต้น TP7 เพจขาย ID เกม ROV และมี ID ให้เลือกเป็นจำนวนมาก เริ่มต้นที่ 50 บาท และยังมี ID โหดๆ rank สูง มีให้เลือกหลากหลาย หรือใครที่อยากขาย ID ทางเพจก็รับซื้อราคาร้อน แล้วได้เงินทันที ไม่มีโกง ลิงก์เพจอยู่ใต้คลิป สวัสดีพี่ลูกคนเรียนทุกคนนะครับ ผมวันนี้นะฮะเรามาเล่นตัวที่มีชื่อว่า Lauriel นั่นเองนะครับ คือเป็น skin ใหม่ที่เพิ่งเข้ามาวันนี้เรามารีวิว skin กันบ้างนะฮะ แต่ไม่ใช่ ID ผมนะฮะ เป็น ID ของเพื่อนผมนั่นเองนะครับผม skin นี้ก็หมดไปประมาณ เพื่อนผมบอกว่าหมดประมาณ 2,000 กว่าๆนะฮะค่อนข้างที่จะเอาเรื่องอยู่เลยนะฮะ แล้วก็วันนี้ผมสลับ ID เล่นกับเพื่อนผมนะว่าเพื่อนผมเนี่ยเล่นเป็นทางด้านของมูลาดนะฮะแล้วจังหวะนี้เรารอลัดคลิปก่อนดีกว่า รอลัดคลิปก่อนยังไงยังไงยังไง แล้ววันนี้เราเป็นพลังแฝงสุดจะโกงมานี่เองนะ คือพลังแฝงเพิ่มตังค์ให้กับ Lauriel คือบอกเลยว่าถ้า Lauriel มีตังค์เป็นอะไรที่เฟี้ยวฟ้าวมากและอยู่ในเลนกลางด้วย และจังหวะนี้เหมือนจะมีนัวเนีย อ้าวมันลอยเฮ้ยสวยสวยมูลาสวยสวยสวยซูแมนซูแมน ไม่ได้วะเราต้องออกเป็นรองเท้ากันซีซีวะ ไม่งั้นไม่ไหวนะฮะเจอคิกซี่ยก ตอนนี้ Lauriel ก็ยังมี bug skill 2นะฮะ skill 2มันโดน stun ได้คืองงมากเลย โอ้โหโดน stun ได้เฉยเลย อะไรครับเนี่ย โอเคครับมาแล้วก็กลับไปเอาคลิปกลางแล้วก็ตอดคนแล้วเราจะออก Nightplate เป็นชิ้นแรกนั่นเองนะฮะ บอกเลยว่าพลังแฝงนี้นะฮะคู่ควรแต่การเล่น Lauriel มากๆขอตอดหน่อยแล้วกัน อย่าดูตังผมนะตังผมโคตรเยอะ โอ้โหแล้ว mana จะหมดแล้วด้วยนะ ด้านล่างแล้วเรามีตีมี่เลี้ยงอีกโอ้โห ครูนเข้าไปครับผม ครูนมันเข้าไปโอ้โหไม่ได้ไม่ได้โอ้ skin นี้มีท่า warp ด้วยนะฮะแต่ว่า ขี้เกียจ warp นะ <laughs> เราตั้งใจเล่นกันดีกว่า ช่องอื่นมีรีวิวท่า warp อยู่แต่ว่าวันนี้เราจะมารีวิว skin เฉยๆนะ เดี๋ยวรอดูตอนผม warp กลับบ้านนั่นเองนะครับว่าจะเป็นยังไงเอ้ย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  ยังก่อนค่อยๆเคลียร์ creep ไปนะฮะคือเล่นเราเล่นตั้งใจเย็นๆเฮ้ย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  เหมือนจะมีคนอยู่ตรงนั้นนะ เหมือนจะมีคนอยู่ตรงนั้นนะเหมือน นี่ไงเรียบร้อย1 kill เป็นของเราแล้วแล้วเรามี buff ฟ้าแล้วเรามี buff ฟ้า แล้วเรามี buff ฟ้าเรียบร้อยมันยังไงแล้วยังไงเราเรียกเฉิดฉายในวงการ ROV แล้วยังไง แล้วจังหวะนี้ตีมี่พาเอาเลสนะฮะแล้วก็ไปครับ <laughs> skill แม่งกรุบกรอบมากเลยเฮ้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 ยหูแรงมากหูไม่ตาย เดี๋ยวนี่ไง slow โอ้โหไม่ได้วะ คือเราโดน stun น้อยมากเว้ยจะบอกไว้ก่อนเพราะเราเอาพลังแฝงเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยมันจะมีนูเนียกันตลอดเลยนะ ดูเราลอยต่ำมาก
Yellow CARD 이 선 넘으면 침범이야.
เราลอย เราลอยต่ำมากนี่ไงเป็นไงเราลอยต่ำมากเพราะเราพลังแฝงกันซีซีมากับรองเท้ากันซีซีนั่นเองนะครับผม คือบอกเลยว่าเราเรียกค่อนข้างที่จะพลิ้วนะฮะ ยังไง3-0 3-0ครับ อย่างรวยครับอย่างรวย หลบไปหนึ่งทีโอ้โหไม่หลบไม่ได้ โอ้ตันสวยอยู่นะ เอามันจะเอาตีมี่เหรอมันจะเอาตีมี่อย่างนั้นเหรอ อ้าว เฮ้ยมีมันสกิดเอ้ยตายไหม ไม่ตายเหรอไม่ ไม่ตายเหรอ <laughs> เอาดินี่เป็นไง ท่าวาร์ปนะฮะท่าวาร์ปเป็นไงโอ้โหอลังการ งานสร้างโอ้ยไปกอดเป็นไงโอ้โห สุดยอดนะ โอ้โหตังเรา 2,600โอ้โหตังเรานำแบบเป็นทุ่งอ่ะ ตังเรานำเป็นทุ่งเลยนะ พลังแฝงนี้บอกเลยว่า Lauriel จะไม่ เขาเรียกว่าอะไรไม่ต้องรอของนานอีกต่อไปนะฮะแป๊บเดียวก็ได้ของนะฮะมีผลต่อเกมเลยจังหวะนี้อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหเกือบได้สำหรับมูราเบกุยะเรียบร้อยตายไปดิจังหวะนี้โอ้โหยังไงยังไง แล้วทำไมมัน ชุบเลยเหรอ ยังไงเฮ้ยโอ้โหมันแช่ว่ะมันแช่ แล้วยังไง นี่ไง ฝนแม่งก็ตกดีเหลือเกินเน็ตก็แหลก อะไรครับเนี่ย <laughs> เน็ตก็แหลก เมื่อกี้เรากดสปรินต์มาเลยเนี่ย เราดักคุมให้ไวเลยก่อนนะคุม เฮ้ย นี่ไงอ้าวแม่งเฮ้ยมันจะไปเอาไวเลสเหรอเฮ้ยไวเลสเดี๋ยว โอ้ ไวเลสมึงฟิกใส่เขาอ่ะ <laughs> แน่จะทำอะไรผมโอ้โหจะปาด slow ไม่ได้หรอไม่ได้กินโอ้โหเป็นไงดูตังเราเยอะมาก นะดูตังจากตรงนี้เราได้มาแล้ว400นะฮะ เหมาะสำหรับ mage มากๆนี่ไง475ถ้าเราโป๊กโดนเขา เราก็ได้ตังค์ด้วยนะฮะ โคตรดี เราเรียกเหมาะมากสำหรับพลังแฝงนี้เขาเรียกว่ารวยเร็ว ท่านแน่ เราอยากเข้าไปไดมากเลยว่ะเรามีแข็งอุ้ยอุ้ยโอ้โห แล้วยังไง โอ้โห เนี่ยมันไม่มาในวงไฟอ่ะท่านผู้ชมเนี่ยมันเป็นตัวพิวๆอ่ะโอ้โหเราเรียกเรื่องโคตรยากแต่ผมเล่นได้ เจอตัวพิวๆถ้าเจออย่างพวกมาลงมาหล่ออย่างเงี้ยนะโอ้โหผมลำยับอ่ะผมลำยับอ่ะ แบบพวกตัวแท้งๆอ่ะแต่ดูดินาคอสอย่างเงี้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยต่อสวย ยังไงอุ้ย flicker โอ้โหเรียบเลย สวยเป็นไงล่ะ อย่ามาเห่อะกับพี่เดี๋ยวจีต้องมาแล้ว ไม่ออกเดี๋ยวจีอยู่นะเพราะมันได้ลด cooldown อ้าว จะมาก็มาไหมล่ะจะมาก็มาสิ จะมาก็มาสิ ตังเรา570แล้วเราได้จากอันนี้มาพลังแฝง ก็ข้างดีนะพลังแฝงนี้แนะนำเลยกับ mage นี่ ได้เกือบทุกตัวนะ นี่ข้างบนไหวไหมเนี่ย ยังไง ยังไงยังไงสำหรับอเลนยังไงตีสู้แล้วยังไง ตีตีตีสู้สู้สู้เขาสู้เขาลูก โอ้โหเรียบร้อย ไม่ไหวโอ้โหตังเรานำที่หนึ่งเราเรียกตังหนึ่งอ่ะหายากนะ แล้วตัวมันเป็นแบบตัวพิ้วๆด้วย โอ้โห เฮ้ยผมสปินมาแล้วครับท่านผู้ชม ผมสปินมาแล้ว ผมสปินมาแล้ว โอ้ไม่ตายคิกซี่ไม่ใช่คิกซี่แหละ ดูดิ มันมีแต่ตัวแบบ วงแตกอ่ะมันไม่จุ่มกันอ่ะโอ้โหโคตรเซ็ง ได้แค่นี้แหละรอเรียกผม เฮ้ย มันได้แค่นี้จริงๆครับท่านผู้ชม มันได้แค่นี้จริงๆอุ้ยไม่มาว่ะมันมีแต่ตัวพิ้วๆว่ะผมเซ็งมากเลย เฮ้ยเวลาปา skill หนึ่งมันมีดาบลงมาด้วยวะโคตรเท่ นี่ไงเฮ้ย โอ้โหโอ้โหโอ้โหเจ็บเจ็บโอ้โหโอ้โห มันเอาเลยเหรอ นั่นแน่ นาคอสเอ้ยแน่ๆจะเอาจะเอา จะเอา เดี๋ยวเพื่อนเพื่อนเพื่อนจะเอาเลยเหรอ ยังไง เรารอเขาจ่าย skill ดีๆก่อนนะเราค่อยเข้า ไม่ได้วะเอาเพื่อนเล่นเลยแล้วกันเนาะ เรากลับดีกว่า
Apocalypse is calling me back.
<laughs> เพื่อนเล่นเลยฮะเดี๋ยวเรากลับ <laughs> โอเคสวยครับเพื่อนสวยก็โอไปไกลครับหัวซ้ายซ้ายมีคนดันนี่เป็นขุมทรัพย์ชัดๆ ต้องไปเอาหน่อยละต้องไปเอาหน่อยละ เรียบร้อยโอ้โหทีมอย่างโหด แนะนำเลยพลังแฝงนี้ โหดจริงนะครับ แต่ว่าตอนนี้เราเจอตัวผิวนี่ขนาดเราเจอตัวแบบว่าเราเรียกไม่ได้เล่นสบายนะ เฮ้ยเรายังเล่นได้เพราะว่าแบบ ตังเราเยอะอ่ะ ตังเราเยอะนะฮะ พลังเงินนะพลังเงิน พลังเงินครับพลังเงิน รอเลี้ยวนี่ skin แบบ สวยๆนี่มีเยอะนะ <laughs> skin สวยๆนี่มีเยอะมาก เฮ้ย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 จะเอาหรือเปล่า โอ้โหโอ้โหโอ้โหเจ็บแสบเจ็บแสบ รอได้ ของเพิ่ม damage ก่อนนะบอกเลยว่ารุนแรงนะ เวลาผมจะปา skill หนึ่ง ผมรู้สึกว่ามันเหมือนมีอะไรมาใส่ตัวผมอะ <laughs> ดาบมันลอยลงมาจากข้างบนนะ <laughs> อะไรบ้า เฮ้ยมันจะมีโนเนียหรือเปล่า ไม่ได้โอ้โหดึงไม่ได้ นั่นแน่มีปราดเล็กน้อย ไปแล้วไปแล้วเจอกัน ต้องบอกเลยนะครับว่าผมเป็นเมนลอเรียวเก่านั่นเองนะฮะเพราะว่าสมัยก่อนผมเล่นลอเรียวหนักมากอุ้ยมันแดนหลบแบบเลท่อ เฮ้ย โอ้โห ต้อง sprint เลยจังหวะนี้ลอเรียว sprint มาอย่างเร็วเฮ้ย แล้วยังไง เป็นไงล่ะเจอพลังแช่ เรายื้อได้นานอยู่ โอ้โหแล้วมันฟิกหนีดูดิมันมีแต่ตัวพิ้วๆอ่ะท่านผู้ชม เนี่ยเราเล่นไม่ได้ มันมีแต่ตัวพิ้วๆขนาดมันยัง flicker หนีอ่ะโอเคครับมายังไง ต่อยังไงจังหวะนี้เคลียร์กลางไปก่อนแล้วไวเลสยิงอย่างแรงเลยนะผู้ชม ไวเลสนี่แม่งยิงโคตรแรงนะฮะจังหวะนี้เจอไอรียังไงต่อ ตันแล้วสวยตันสวยแม่งมีแต่ตัวพิ้วๆแล้วรอเดี๋ยวผมหา เหลี่ยมมุมแคบโอ้โหสวยสวย ตายแล้วผมยังไม่ได้ลำเลยยังไม่ได้โชว์อ้าวนะเขาตายอีก ไม่ก็ ยังไม่ได้ลำเลยนะท่านผู้ชม ไม่เป็นไรครับตัวโมโหรู้ตังค์ละ 8,000 อ่ะคือตามมันนำฝั่งเขาแบบมั่งๆเลยอ่ะ แบบมากๆเลยอ่ะ โอเคพอได้พอได้เก็บ skill 2ไว้ฮะเอาไว้ได้เอาไว้ได้ ก็แต่เราเอา sprint มาเหรอเนี่ย <laughs> ยังไงอุ้ยฟิกตัวสวยตันโดนกูอีก เขาตายหมดแล้วว่ะ แล้วเรากางกันตีไว้ตรงนี้ทำไม เดินเข้าวง เดี๋ยวแล้วยังไงต่อแล้วยังไงตาย พิซี่โดนสเก็ตระเบิดไม่ใช่สเก็ตลอเรียว skill 1ไอลี เรียบร้อย ยังไง สปินแม่งเลย นี่ไง นี่ เหลืออะไร ซูเปอร์แมน รู้จักลอเรียวเงินนำหรือเปล่า ไอ้บ้านแม่งแล้วไม่จบใช่ไหมมึงไม่กันบ้านใช่ไหมมึงไม่ เรียบร้อยเฮ้ยเยสเคเฮ้ยคะแนนอันดับหนึ่งอ่ะเป็นไง สุดยอดไหมล่ะท่านผู้ชม เย้ดู damage ดิ damage 24% นั่นก็ไม่น้อยนะโอเคนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะเดี๋ยวไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย